รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการเปิดฟ้า ทุกวันจันทร์อยู่กับโมโมนิชารังคศิริอีกเช่นเคยทางททบ 5 ค่ะ แต่สำหรับวันนี้จะมีข่าวสารอะไรจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสว ประกาศผลรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ 15 ผนึกกำลังของ MSME ไทยให้เติบโตสมดุลยั่งยืน โดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีประกาศผล พร้อมมอบรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ 15 โดยมีนายวิรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสว และนายสุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลผู้อำนวยการสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ SME รวมทั้งสื่อมวลชนจำนวนมาก ร่วมแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในพิธีมอบรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติครั้งที่ 15
จริงๆวันนี้เป็นงานรางวัลสุดยอด SME แห่งชาติช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็น งานที่เป็น SME ที่เป็น Provincial ระดับจังหวัดนะครับก็เลือกสุดยอดของแต่ละจังหวัดมาทั้งหมดก็วันนี้ก็มากันครบทั้ง 77 จังหวัดตอนเย็นเองจะเป็นรางวัล SME National Award อันนี้คือแห่งชาตินะครับก็ซึ่งมีผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลรองนายกสุพัฒนพงษ์แล้วก็ท่านรัฐมนตรีคลังธนาคมเนี่ยจะมาเป็นประธานในการมอบให้รางวัล SME แห่งชาตินี่เรียนว่าที่มาของรางวัลกับวิธีการพิจารณาเราดำเนินการอย่างไรนะครับก็คือว่าในการดำเนินธุรกิจเนี่ยนะครับของ SME หรือของทั่วไปก็ตามเนี่ยก็จะมีมิติแตกต่างกันออกไปอย่างที่เราทราบอยู่ว่าถ้าเราทำธุรกิจก็จะมีทั้งด้านการจัดการด้านการผลิตด้านการตลาดด้านบุคคลด้านการเงินด้านบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เข้าไปดูความพร้อมในด้านมิติต่างๆซึ่งแต่ละ SME เองก็ต้องแสดงหลักฐานแสดงข้อมูลต่างๆซึ่งก็เป็นลักษณะของการเป็นคะแนนทุกท่านที่เก่งมากนะครับก็ที่ได้มาในแต่ละมิตินั้นก็มีคะแนนที่จะต้องแสดงหลักฐานต่างๆวันนี้เราก็ได้ระดับจังหวัดก็มีหลากหลายธุรกิจไม่ว่าจะเป็นด้านเกี่ยวกับอาหารเครื่องสำอางที่พักโรงแรมหรือบางครั้งก็เป็นธุรกิจที่ช่วยเหลือสังคมอะไรต่างๆนี้เป็นต้นนะครับวันนี้ก็ ทุกท่านต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามาด้วยความสามารถแล้วก็ข้อมูลที่ มีการสอบทานแล้วก็ตรวจสอบด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คือว่าทุกท่านก็จะได้รู้ว่าตรงไหนคือจุดอ่อนจุดแข็งรางวัลที่ได้เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองสุดยอด SME เนี่ยเราต้องการให้เขาสามารถเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงได้ต่อเนื่องในระยะยาวจริงๆกลุ่มพวกนี้เองครับจะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะขยายเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะในระดับประเทศถ้าโตแล้วก็ก้าวสู่สากลอันนี้ก็จะเป็นลู่ทางที่เราใช้เป็นตัวแทน SME ของประเทศไทยปีนี้จัดมาเป็นปีที่ 15ต้องเรียนว่าในแต่ละรุ่นก็จะมีคนที่มีความสามารถบางคนโตแล้ววันนี้เราก็ตั้งใจว่าจะให้พี่ๆที่แต่ละรุ่นเนี่ยได้มาช่วยกันพาแล้วก็ดึงรุ่นน้องเติบโตไปด้วยนะครับก็อันนี้คือเป็นเป้าหมายของการจัดการประกวดแล้วก็แจกรางวัลให้กับ SME นะครับ
ในนามของวิสาหกิจชุมชนชีววิถีตำบลน้ำเกียนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้รับรางวัล สุดยอด SME ของสสว ซึ่งเราเองเป็นวิสาหกิจของชาวบ้านอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นการสร้างความสุขให้กับชาวบ้าน โดยการนำเอาผลประกอบการที่เป็นกำไรเนี่ยเอามาใช้พัฒนาชุมชน และดูแลให้พี่น้องชาวบ้านของเราได้เติมสุข ให้มีความสุขมากยิ่งขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ขอบคุณสสว ที่ให้โอกาสและก็ได้มาช่วยกันพัฒนา ธุรกิจและก็วิสาหกิจของเราจนกระทั่งเจริญรุ่งเรือง และก็มีผลประกอบการที่มั่นคง เข้มแข็งต่อมา วิสาหกิจของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดน่าน เรามีสมาชิก700กว่าคน เรามีอายุในการเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจเนี่ย17 ปีแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนของเรา แล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียง และก็สร้างความสุขเติมสุขให้กับพี่น้องชาวบ้านในชุมชนของเราซึ่งเป็นตำบลเล็กๆอยู่ที่ในพื้นที่จังหวัดน่านครับ
เป็นกิจกรรมที่หน่วยงานภาครัฐได้จัดขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ ช่วงคนละไม้คนละมือวันนี้ ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปทำกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมที่ไหนตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
อีกหลายพันคน ที่ยังเดินท่ามกลางความมืด รอการส่งต่อไม้เท้าขาวจากมือทุกท่านอยู่1กองบุญ600 บาท หรือตามกำลังศรัทธา แม้ไม้เท้าในสายตาคนดีจะเป็นเพียงแค่สิ่งของแต่สำหรับคนตาบอด คืออวัยวะส่วนหนึ่งของชีวิต ไม้เท้าขาวไม่ใช่กายอุปกรณ์ของคนตาบอดเท่านั้นแต่เป็นดั่งชีวิตจิตใจเป็นมิตรคู่มือเป็นสื่อคู่เท้าที่สามารถช่วยในการนำทาง สร้างความรับรู้ในทางต่างระดับหรือสิ่งกีดขวางที่อยู่ตรงหน้าได้ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็รู้สึกปลอดภัยอุ่นใจไร้กังวล ดังนั้นการเดินหรือการใช้ชีวิตประจำวันโดยใช้ไม้เท้าขาวจะช่วยให้การดำเนินชีวิตในสังคมของคนตาบอดนั้นง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น โครงการส่งต่อไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอดที่ขาดแคลน เป็นสื่อสะท้อนถึงต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่าเทียมกันในสังคม ความพิการเมื่อมีรวมกับความยากจน จึงเป็นสิ่งที่ซ้ำเติมให้ความเป็นอยู่ของคนตาบอดยากลำบากยิ่งขึ้น สมาคมขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันส่งต่อความรักและความห่วงใยให้กับคนตาบอดมาอย่างต่อเนื่อง โดยทุกๆหนึ่งกองบุญที่ได้รับ เท่ากับหนึ่งไม้เท้าขาว เท่ากับ2ตา บวก2เท้า ที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และความปลอดภัยในทุกๆก้าวของคนตาบอด
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงคนละไม้คนละมือ พบกันเช่นเคยนะครับทุกๆวันจันทร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 HD กับผมเข้มดนทนดำเนินรายการนะครับคุณผู้ชมครับคนพิการตาบอดส่วนหนึ่งที่สำคัญและจำเป็นที่สุดในการดำเนินชีวิตก็คือเรื่องราวของไม้เท้า วันนี้มีโครงการดีๆที่มีชื่อว่าโครงการไม้เท้าสีขาว ซึ่งเป็นส่วนที่จำเป็นและสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตของคนตาบอดไปติดตามรับชมโครงการนี้พร้อมๆกันครับกับไม้เท้าสีขาว
ผมเอกมลแพทยานันท์เป็นนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับการดำเนินงานหลักๆนะครับก็จะมีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกของเรานะครับทั้งในการให้ความช่วยเหลือและก็การเสริมพลังให้กับสมาชิกนะครับให้ความช่วยเหลือสมาชิกเช่นที่ผ่านมามีวิกฤตโควิดนะครับเราก็ให้ความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของเงินช่วยเหลือในเรื่องของถุงยังชีพนะครับแล้วก็ช่วยพาไปฉีดวัคซีนนะครับอุทกภัยต่างๆเราก็ลงไปให้ความช่วยเหลือสมาชิกนะครับส่วนในแง่ของการเสริมพลังเนี่ยนะครับเราก็นำมาพัฒนาศักยภาพโดยเริ่มตั้งแต่การอบรมเรื่องการใช้ไม้เท้าขาวนะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะเดินทางมีอิสรภาพในการเคลื่อนไหวนะครับเดินทางไปที่ต่างๆได้จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเสริมพลังพัฒนาในด้านของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเช่นการอบรมการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับซึ่งถ้าเกิดเขาใช้สมาร์ทโฟนได้แล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารแล้วก็เข้าถึงบริการต่างๆทั้งของภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่ดำเนินการผ่านสมาร์ทโฟนนะครับยังมีอบรมในเรื่องความรู้ต่างๆเช่นความรู้ทางกฎหมายความรู้ทางการเงินนะครับความรู้ทักษะที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเราก็พยายามส่งเสริมให้มีอาชีพมีรายได้นะครับซึ่งสมาคมก็ดำเนินการอบรมเช่นอาชีพนวดนะครับอาชีพนักร้องนักดนตรีนะครับการใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการทำงานเป็นต้นนะครับรวมถึงอบรมเรื่องทักษะทางสังคมด้วยนะครับ เราก็มีการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มก็อาจจะเป็นชมรมเป็นกลุ่มเป็นสมาคมเพื่อที่คนตาบอดที่มีความเข้มแข็งแล้วเนี่ยจะได้รวมกลุ่มแล้วก็ทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือคนตาบอด คนอื่นๆต่อไปอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการพิทักษ์สิทธิ์นะครับทั้งในแง่ของการพยายามผลักดันให้เกิดกฎหมายและก็นโยบายสาธารณะที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองสิทธิ์ของคนพิการแล้วก็คนตาบอดเช่นบางครั้งคนตาบอดเนี่ยถูกเลือกปฏิบัติไม่ให้เรียนหนังสือไม่ให้ทำงานนะครับไม่ให้เปิดบัญชีธนาคารหรือบางครั้งก็ไม่ให้ขึ้นเครื่องบินอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นภารกิจที่ทางสมาชิกของเราสามารถที่จะติดต่อมาที่สมาคมเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาพวกเรื่องการเลือกปฏิบัตินะครับรวมถึงสิทธินะครับในเรื่องของการประกอบอาชีพโดยเฉพาะตามมาตรา 33 และก็ 35 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับหน่วยงานที่จ้างพนักงานมากกว่า 100 คนก็ต้องจ้างคนพิการ 1 คนตรงนี้เนี่ยก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างโดยเฉพาะกับหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานที่ยังไม่ได้จ้างนะครับตามเกณฑ์ตรงนี้ ทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเรานะครับก็ได้มีการขุดค้นหาคนตาบอดนะครับรายใหม่ซึ่งหมายถึงคนตาบอดที่ยังไม่มีโอกาสออกมาสู่สังคมนะครับทางผู้แทนคนตาบอดของเราทั่วประเทศเนี่ยก็ไปขุดค้นหาตามหมู่บ้านตามชนบทต่างๆนะครับเพื่อนำคนตาบอดเหล่านั้นเนี่ยออกมาพัฒนาแล้วก็ออกไปสู่สังคมทีนี้อุปกรณ์ชิ้นแรกเลยที่จะไปใช้แทนดวงตาของเขาในการเดินทางก็คือตัวไม้เท้าขาวตรงนี้นี่แหละนะครับซึ่งทางรัฐบาลเองแม้จะมีสนับสนุนตรงนี้แต่ก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับเราก็จึงได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นการระดมนะครับทุนจากพี่น้องประชาชนนะครับจากผู้มีจิตกุศลได้นำเงินบริจาคนะครับมาให้เราแล้วเราก็นำไปจัดซื้อนะครับไม้เท้าขาวเพื่อที่จะนำไป จัดสรรแจกจ่ายส่งมอบต่อนะครับให้กับคนตาบอดที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่นจริงๆนะครับเพื่อที่จะนำเขาเหล่านั้นเนี่ยออกมาใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วๆไปครับก็ยังสามารถที่จะสนับสนุนได้นะครับโดยการร่วมบริจาคเงินนะครับมาที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับชื่อบัญชีกองทุนช่วยเหลือฟื้นฟูและเสริมพลังคนตาบอดไทยมูลนิธิคนตาบอดไทยเลขที่บัญชีก็คือ007 023 6712 ครับ
เอกพงศ์นพสกุลครับ เป็นกรรมการบริหารและประชาสัมพันธ์ของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ อันนี้คือไม้เท้าสีขาว ที่คนตาบอดต้องพกพาไปไหนมาไหน มิตรคู่มือสื่อคู่เท้าเลยนะครับ สมาคมเนี่ยเป็น องค์การคนพิการระดับชาติที่ไม่แสวงหากำไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราคงไม่มีงบประมาณจำนวนมากที่จะมาซื้อไม้เท้าให้ ก็เลยทำแคมเปญ ไม้เท้าสีขาวอันนี้ครับโพสต์ขึ้นไปในสื่อต่างๆของสมาคมเมื่อเขาเข้าใจแล้วเขาก็บริจาค แล้วก็เรามั่นใจว่าเราจะส่งต่อไม้เท้าขาวนี้ให้คนตาบอดได้ทั่วประเทศในอีกไม่ช้านี้ครับ คนทุกคนมีชีวิต แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันผมอยากจะบอกว่าคนพิการมีไม่น้อยที่ไม่ด้อยในปัญญาคนพิการจะมีค่าถ้าพัฒนาเขาให้ถูกทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยก็เป็น องค์กร คนพิการระดับชาติที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดนะครับก็มาร่วมกันในการช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต คนตาบอดไปกับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชม หากเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ก็ไม่ยากเกินที่จะสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ และพร้อมจะแบ่งปันสิ่งดีร่วมกันนะครับ คนละไม้คนละมือขอเป็นส่วนหนึ่งในโครงการไม้เท้าสีขาว เพื่อส่งต่อให้กับคนพิการตาบอดทั่วประเทศเลย วันนี้ลำลาไปก่อนแล้วนะครับ จะเจอกันใหม่กับคนละไม้คนละมือในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
คนตาบอดไม่ได้ต้องการที่จะมีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนทั่วไป สิ่งที่เราต้องการก็คือโอกาสในการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆ เช่นเดียวกับคนทั่วๆไปในสังคม
สำหรับช่วงข่าวฮอตนิวไทม์วันนี้จะมีข่าวฮอตประเด็นร้อนอะไรมาอัปเดตท่านผู้ชมตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วง Hot News Time วันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สปคม หรือว่าสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองค่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะก็ได้เปิดคลินิก Medical Fitness to Drive แห่งแรกของประเทศไทยสำหรับคลินิกแห่งนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาทราบรายละเอียดกันนะคะ กับท่านผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองค่ะ ท่านนายแพทย์สุทัศน์โชตนพันธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องขออนุญาตนะคะคุณหมอในเรื่องของคลินิกนี่มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
คลินิกนี้นะครับก็คือจริงๆก็คือการทดสอบสมรรถนะผู้ขับขี่ยานยนต์สำหรับทำใบขับขี่ในประเทศไทยครับ
แล้วเราจะมีการให้บริการสำหรับผู้ที่ขับขี่เนี่ยจะเป็นประเภทไหนอย่างไรบ้าง
ครับก็ในเบื้องต้นนะครับเนื่องจากอันนี้เป็นโครงการใหม่นะครับ
ค่ะ
ที่ได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินทุนเนี่ยครับเป็นงานวิจัยจากกรมการขนส่งทางบกโดยหลักการของมันเนี่ยก็คือจะทำงานประเมินสมรรถนะของผู้ขับขี่ยานยนต์นะครับทุกประเภทแต่ในช่วงแรกเราเน้นที่ผู้ขับขี่ยานยนต์สาธารณะก่อน
ค่ะ สาธารณะนี่ได้ทุกประเภทเลยหรือเปล่าคะ
ครับก็ทั้งผู้ขับขี่รถบัสรถตู้แท็กซี่แล้วก็รถประจำทางอื่นๆครับได้ทุกประเภทครับ
สำหรับในเรื่องของการที่จะมาตรวจสอบเนี่ยจะมีการลงลึกในเรื่องอะไรบ้างที่สำหรับผู้ที่ขับขี่แล้วเนี่ยจะแตกต่างจากการตรวจโรคทั่วๆไป
ก็เนื่องจากปัญหาอุบัติเหตุนะครับในประเทศไทยเนี่ย ยังคงมีการเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างสูงพวกรถยนต์สาธารณะเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุเป็นลำดับที่2รองจากพวกผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็เป็นที่มาว่าเราต้องการประเมินสมรรถนะของผู้ขับขี่ยานยนต์สาธารณะเนี่ยเพื่อให้เขาสามารถขับขี่และนำพาผู้โดยสารไปได้อย่างปลอดภัยโดยการตรวจเนี่ยหลักๆจริงๆมันมี3ด้านนะครับเรื่องของการรับรู้ เช่นการมองเห็นการได้ยินเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของสติสัมปชัญญะเช่นเรื่องของการใช้สารเสพติดเรื่องของสุขภาพจิต
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของการควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อของร่างกาย
ตอนนี้เนี่ยได้มีการทำประเมินตรวจสุขภาพไปบ้างแล้วมีผู้ที่มาใช้บริการมากน้อยแค่ไหนแล้วคะตอนนี้
ก็ตอนนี้เราได้รับผู้ที่เข้ามารับการตรวจนะครับส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้ขับรถโดยสารโดยเฉพาะขสมก.
ค่ะ
แท็กซี่นะครับแล้วก็ผู้ขับขี่รถตู้บางส่วนนะครับแล้วก็จริงๆของหน่วยงานราชการเราก็เอาผู้ขับขี่รถตู้ของหน่วยงานราชการมาตรวจด้วยก็พบผู้ที่มีปัญหาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามีบางประเด็นเนี่ยที่ผมยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนนะเนาะแต่ผมว่ารอให้สิ้นสุดโครงการก่อนเราคงจะทำเป็นรายงานออกมาให้ชัดเราพบทั้งปัญหาทางสายตาปัญหาเรื่องการได้ยินแล้วก็ปัญหาด้านโรคประจำตัวหลายๆอย่างครับ
ค่ะ อ๋อ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยเรื่องของการจราจรเนี่ยรถยนต์ของบ้านเราเนี่ยมันมีมากแล้วก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะสำหรับผู้ที่เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ต่างๆเนี่ยจากการที่ประเมินมาบ้างแล้วเนี่ยค่ะมีสาเหตุมาจากส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสุขภาพเยอะไหมคะคุณหมอ
ก็มันผสมกันนะครับจริงๆก็คือสถิติการเกิดอุบัติเหตุบ้านเราเนี่ยเฉลี่ยปีหนึ่งประมาณ 80,000 ครั้งรถสาธารณะเป็นสัดส่วนไม่มากก็ประมาณสัก
ค่ะ
1% แต่ว่าการสูญเสียจะค่อนข้างสูงต่อการบาดเจ็บหรือการเกิดอุบัติเหตุ1ครั้งจากรถสาธารณะนะครับก็จากการประเมินเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นปัญหาสุขภาพส่วนหนึ่งเป็นปัญหาของตัวยานพาหนะเอง
อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นปัญหาของถนนก็ในส่วนของกรมควบคุมโรคเนี่ยครับก็ดูแลในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพเป็นหลักแต่ว่าเราก็ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นเรื่องของความปลอดภัยทางถนนแล้วก็ความปลอดภัยของยานพาหนะด้วย
สำหรับในเรื่องของโครงการกรมการขนส่งทางบกกับสาธารณสุขเนี่ยมีการเฝ้าระวังหรือการติดตามของผู้ขับขี่ยังไงบ้างไหมคะ
ครับประเด็นตอนนี้ก็คือว่าพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกเนี่ยฮะใบรับรองแพทย์ที่ใช้ต่อใบขับขี่เนี่ยให้ดำเนินการโดยแพทยสภาแต่การตรวจของแพทยสภาณขณะนี้นะฮะจะเป็นการตรวจในลักษณะทั่วๆไปยังไม่มีการตรวจที่เป็นลักษณะเฉพาะสำหรับเรื่องของการขับขี่ยานยนต์จึงเป็นที่มาว่าทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยฮะให้ทุนสนับสนุนทางกรมควบคุมโรคเพื่อดำเนินการในการจัดทำมาตรฐานต้นแบบแล้วก็คลินิกต้นแบบเพื่อการประเมินสมรรถนะของผู้ขับขี่ยานยนต์ที่เจาะจงสำหรับการใช้ยานพาหนะครับ
ค่ะ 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 ที่บอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะก็จะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยแสดงว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการขยายต่อไปยังทั่วประเทศครอบคลุมไหมคะ
ต้องอย่าใช้คำว่าแห่งแรกเลยใช้คำว่าจริงๆมันมีการตรวจอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันยังตรวจไม่ครบทุกองค์ประกอบเรามีการจัดทำให้มันเกิดมาตรฐานและการตรวจให้ครบองค์ประกอบเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นต้นแบบก็ถ้าตัวต้นแบบนี้ได้รับการยอมรับก็จะขยายผลโดยการนำไปใช้กับการประเมินสมรรถนะของผู้ขับขี่ยานยนต์ทั่วๆไปทั้งประเทศครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้ในเรื่องของการที่บอกว่าตรวจเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะสำหรับผู้ขับขี่บางที ตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่รับชมอยู่อาจจะ
ไม่เข้าใจ
มันตรวจในเรื่องของอะไรบ้างอยากจะให้คุณหมอช่วยยกตัวอย่างว่าอย่างในส่วนของประสาทสัมผัสในการของผู้ขับขี่เนี่ยตรวจแล้วเป็นอย่างไรเป็นยังไงบ้างอะ
ครับก็ตัวอย่างเรื่องของการมองเห็นนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของการตรวจลานสายตาเพราะบางคนเนี่ยอาจจะมีตาบอดเฉพาะบางจุด
ค่ะ
หรือเรียกว่า blind spot ทำให้เราไม่เห็นรถที่ตามมาในบางพื้นที่ของลานตาที่เรามองไม่เห็นปัญหาเรื่องของการกะระยะชัดลึกซึ่งการตรวจทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่สามารถตรวจประเมินได้ก็เรื่องของการกะระยะในการขับขี่ยานยนต์เนี่ยก็จะเสียไปเรื่องของการได้ยินก็บางท่านก็มีปัญหาเรื่องของการได้ยินเสียงแตรหรือเสียงเตือนอื่นๆนะครับในขณะขับขี่ยานยนต์
ค่ะ นอกจากเรื่องของตาเรื่องของหูเรื่องของ
ร่างกายอื่นๆ
ร่างกาย
ก็คือทุกองค์ประกอบครับก็จะมีมาตรฐานเช่นคนที่เป็นโรคลมชักเนี่ยครับ
ค่ะ
ควรขับขี่ยานยนต์หรือไม่คนที่มีเพิ่งฟื้นจากโรคหลอดเลือดในสมองตีบที่มีความพิการบางส่วนเนี่ยควรขับขี่ยานยนต์หรือไม่อันนี้ก็ต้องมีการประเมินกันเป็นระยะระยะครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าหลายๆท่านนะคะก็เริ่มมาใช้บริการกันบ้างแล้วตรงนี้ที่เรียกว่าอะไรคะถ้าหากว่าคนที่อยากจะมาใช้บริการ
ครับในเบื้องต้นนะครับเราจัดบริการอยู่ที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองนะครับอยู่ตรงข้ามวัดพระศรีบริเวณอนุสาวรีย์บางเขนนะครับ
มีเงื่อนไขอย่างไรบ้างคะเวลามาจะต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างไหมคะ
ก็จริงๆก็ไม่ต้องเตรียมอะไรอะครับมีแค่ใบอนุญาตขับขี่กับตัวบัตรประชาชนมาระบุตัวตนก่อนการเข้ารับการตรวจประเมินนะครับก็กระบวนการตรวจเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนว่าตอนนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยทางถนน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องค่าเสียเวลาเล็กน้อยโครงการนี้จะสิ้นสุดวันที่30กันยายน2566หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการเป็นคลินิกปกตินะครับถ้าหลังจากนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการตรวจเพื่อขอรับใบรับรองแพทย์ตามอัตราปกติ
คุณหมอคะจะฟรีจนถึงเมื่อไหร่ยังไงคะมีระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ก็อย่างที่นำเรียนครับว่าโครงการได้รับการสนับสนุนถึง30กันยา
30 กันยายนนี้
คือหลังจากนั้นเนี่ยก็คงเข้าระบบปกติแล้วก็เก็บค่าใช้จ่ายตามปกติก็ต้องรอดูว่าทางกรมการขนส่งทางบกจะเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ไหมแล้วก็สนับสนุนเราต่อไหมครับ
ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับผู้ที่ได้มารับการตรวจที่นี่นะคะต้องบอกว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าที่บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งต้องเรียนถามคุณหมอว่าเราได้รับความอนุเคราะห์จากในส่วนไหนบ้างคะ
ครับก็อันนี้เป็นองค์ประกอบใหม่นะครับแพทย์ที่จบแพทย์ทั่วไปเนี่ยสามารถตรวจสุขภาพในลักษณะของทั่วไปได้ ปัจจุบันเนี่ยทางกรมควบคุมโรคนะครับมีหลักสูตรแพทย์ประจำบ้านนะครับแขนงวิทยาศาสตร์จราจรนะครับ
ค่ะ
ก็แพทย์กลุ่มนี้จะเป็นแพทย์กลุ่มเวชศาสตร์ป้องกันนะครับจะได้รับการฝึกฝนมาเพื่อการประเมินเรื่องของ
อืม
สมรรถนะการขับขี่ยานยนต์โดยเฉพาะนะครับแต่ว่าแพทย์กลุ่มนี้ยังมีความสามารถในเรื่องอื่นๆเช่นการสอบสวนเชิงลึกเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับที่เป็นมุมที่ไม่ใช่มุมของคนด้วยนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับก็แพทย์กลุ่มนี้จะเป็นผู้ตรวจร่างกายของท่านในคลินิกเพื่อประเมินเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ยานยนต์ครับ
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้จะมั่นใจได้ยังไงคะว่าผู้ขับขี่เนี่ยเขาตอบตรงเขาไม่ได้โกหกเรา
การตรวจเนี่ยนะครับนอกจากการสอบถามการซักประวัติแล้ว
ค่ะ
นะครับเรามีการตรวจที่เป็น เชิงประจักษ์เช่นการตรวจร่างกาย
อืมค่ะ ค่ะ
การประเมินเรื่องของสายตาโดยเครื่องวัดสายตา
อาค่ะ
แล้วก็วัดเรื่องการได้ยินโดยเครื่องตรวจการได้ยิน
อืมค่ะ
นะครับมีการเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็มีการเจาะเลือดตรวจปัสสาวะ ซึ่งพวกนี้จะเป็นหลักฐานที่จะใช้ประกอบการซักประวัติครับ
และสำหรับประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นผู้ขับขี่รถโดยสารสามารถมาใช้บริการได้ไหมคะ
ก็จริงๆตอนนี้เปิดนะครับก็สำหรับประชาชนหรือผู้สนใจนะครับ ก็ถ้าท่านขับขี่ยานยนต์แล้วท่านอยากประเมินตัวท่านเองนะครับก็ยินดีให้มาเข้าร่วมในโครงการได้ครับ
ก็จากที่ได้ฟังรายละเอียดจากคุณหมอมานะคะก็ต้องบอกว่านี่เป็นสิ่งจำเป็นนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่ผู้ที่ขับขี่ทำหน้าที่ขับขี่เท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงผู้โดยสารและก็ผู้ที่อยู่บนยวดยานบนท้องถนนด้วยนะคะถ้าหากว่าสนใจก็มารับบริการได้นะคะตรงนี้นี่ก็อยากจะให้คุณหมอนะคะได้ฝากกับทางคุณผู้ชมด้วยนะคะว่ามันมีความจำเป็นอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะมารับบริการเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไรได้บ้าง
ครับก็สำหรับผู้ขับขี่ยานยนต์สาธารณะนะครับผมขอเน้นย้ำนะครับว่าการตรวจสุขภาพของตัวท่านเองมีความสำคัญนะครับคงอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องของสุขภาพของตัวท่านเองมองเป็นความปลอดภัยของผู้ที่มารับบริการบนยานยนต์ของท่านด้วยนะครับก็ในการตรวจไม่ได้มี เขาเรียกอะไรอะบทลงโทษหรืออะไรนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะที่ว่าทำให้เราทราบว่าเรามีข้อบกพร่องตรงจุดไหนจะได้ทำการปรับปรุงแก้ไขเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุครับ
ค่ะสำหรับในเรื่องของคลินิก Medical Fitness True Dive นะคะก็คงจะได้รับทราบกันคร่าวๆแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะมาใช้บริการกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านนายแพทย์สุทัศน์โชตนพันธ์นะคะผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วค่ะสำหรับใครที่พลาดการรับชม สามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube เพียงพิมพ์ชื่อรายการเปิดฟ้า และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวนะคะสำหรับวันนี้โมโม่และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ